สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ ช่อง Venus Tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ สิบสอง ราศีนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงให้ทั่วไปนะคะ ให้กับชาวราศีมีนนะคะ ก็ขอ Happy Birthday นะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงมีนาคมนี้ราศีเกิดตัวเองนะคะ คนที่เกิดราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงทั่วไปประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดราศีมีนไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีดูแล้วตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ถ้าดูแล้วใช่ดูแล้วตรงก็นำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ถ้าดูแล้วไม่ใช่ไม่ตรงไม่ชอบผ่านนะคะ ไม่ต้องดูไม่ต้องซีเรียสค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีมีนประจำเดือนเกิดนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีมีนนะคะ ช่วงนี้นะคะมี มีเกณฑ์นะคะได้นะคะข่าวดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรอบข้างหรือตัวคนเองนะคะ ในเรื่องของการงานมงคลต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปงาน แต่งงาน มีเกณฑ์ได้ไปงานบวช มีเกณฑ์ได้ไปงานมงคลต่างๆ ถ้าไม่ใช่ของตัวเองก็จะไปกับเพื่อนนะคะ หมายถึงว่า พี่น้องญาติพี่น้องก็ได้เช่นกันนะคะ ใครที่มีบุตรก็อาจจะเป็นในลักษณะของบุตรแต่งงานก็ได้สำหรับคนที่มีบุตรโตแล้วนะคะ ในส่วนของ การงานก่อนแล้วกันนะคะ การงานนะคะค่อนข้างจะซีเรียสนะคะ คุณค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการงานเข้ามา บางคนเนี่ยนะคะจะได้แต่ในลักษณะนี้มันจะเป็นปัญหาที่คุณต้องแก้ไขแล้วคุณจะโดดเด่นนะคะ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการได้เริ่มตำแหน่งงานใหม่แล้วไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเลย มันเลยดูค่อนข้างยากนะคะ ค่อนข้างยากแล้วค่อนข้างที่จะมี มีเกณฑ์ที่จะการงานติดขัด การงานที่จะนำกลับมาแก้ไขอะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหากับคนร่วมงาน เพื่อนร่วมงาน เพราะคุณอาจจะเพิ่งได้งานใหม่ หรือคุณอาจจะเพิ่งไปทำตำแหน่งใหม่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถือว่ามีปัญหาแต่จะผ่านไปได้แล้วดีด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ใครที่อิจฉาใครที่ไม่หวังดีนะคะ เขาก็จะแพ้ภัยไปเอง ไม่ต้องไป ไป ตามเขา ไม่ต้องไปตามเกมเขานะคะ บางคนอิจฉาเพื่อให้เราเอ่อเสียงานเสียการนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการงานของคุณถือว่า ไม่ได้แย่นะคะ แต่จะ มีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขนะคะ แล้วแก้ไขผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้นะคะ แต่ให้อยู่ในในในอารมณ์ที่ที่ ที่ควรที่คุณนะคะ อย่าไปอย่าไป หมายหมายถึงว่าอย่าไป ตามตามอารมณ์ของคนอื่นนะคะบางคนอาจจะยั่วโมโหคุณให้คุณได้เสียงานเสียการหรือได้ออกจากงานอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้ถ้าคุณจะซีเรียสก็จะซีเรียสในเรื่องของการได้งานใหม่นะคะบางคนทดลองงานใหม่เนี่ยก็อาจจะอยู่ไม่ได้เพราะเจ้าที่แรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้แต่ถ้าใครที่เริ่มอะไรใหม่ๆอย่างเช่นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ยังไปได้แต่แรกๆอาจจะค่อนข้างเงียบนะคะถ้าเป็นในเรื่องของค้าขายเนาะแต่ถือว่ามันยังไปต่อได้นะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะเดี๋ยวก็ค่อยดีขึ้นเองนะคะถือว่า เป็นของขวัญนะคะชิ้นหนึ่งในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงนะคะไปในทิศทางที่ดีสำหรับชาวราศีมีนในช่วงมีนาคมนี้เนาะต้นเดือนร้ายนะคะปลายเดือนดีนะคะต้นต้นเดือนอาจจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะมีเกณฑ์ได้ได้มีปัญหากับคนรอบข้างเพื่อนบริวารหรือเพื่อนฝูงหรืออาจจะเป็นคนทำงานด้วยกันลูกน้องบริวารอาจจะออกจากงานหรือมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้แต่พอช่วงกลางปีกลางเดือนไปนะคะจะไปในทางที่ดีนะคะอย่างเช่นถ้าคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวลูกน้องลาออกนะคะก็จะมีคนใหม่เข้ามาอย่างกระทันหันนะคะภายภายในเดือนนั้นแหละภายในเดือนมีนานี้แหละนะคะอาจจะเป็นปลายปลายเดือนนะคะแล้วก็ในส่วนของปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างถ้า นำกลับมาแก้ไขสำหรับคนที่งานมีงานทำประจำนะคะก็จะสามารถแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแต่ให้ระวังในเรื่องของปากเสียงเนาะหรือคำพูดนะคะบางครั้งอาจจะได้ยินคำพูดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เข้าหูอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่รอบข้างที่อิจฉาอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นธรรมดาของการทำงานเนาะทุกทุกทุกที่ทุกแห่งนะคะมันก็จะมีในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเข้ามานะคะถ้าไม่เป็นคนก็เป็นเรื่องงานนะคะแต่ถือว่าราศีมีนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความอดทนสูงนะคะไม่ได้ไม่ได้ ซีเรียสนะคะแต่คุณค่อนข้างจะเอากลับไปคิดอยู่คนเดียวนะคะกดดันอยู่คนเดียวแต่พอโดยรวมเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขผ่านไปได้นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะการงานนะคะ จะประสบความสำเร็จถ้าใครที่เอ่อมันเหมือนเหมือนกับที่ไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้างนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะคะยังไปต่อได้นะคะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินค่อนข้างจะ นิ่งนะคะเพราะว่าด้วยช่วงนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะกว่ารายรับก็ได้นะคะหรือหนี้สินก้อนก้อนใหญ่ที่คุณอาจจะปลดหนี้ได้ในช่วงมีนาคมนี้มันก็เลยทำให้คุณได้เสียเงินก้อน บางคนเก็บเงินนะคะไว้นะคะต้องมาจ่ายหนี้นะคะแต่คุณจะ มีของขวัญในในช่วงของมีนาคือหนี้หมดนะคะในช่วงมีนาคมนี้นะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือใครที่ไม่มีเงินใช้หนี้ก็จะมีหรือใครที่มีหนี้ก้อนสุดท้ายก็จะนะคะปลดปลดปลดหนี้ได้นั่นเองนะคะถือว่า ไม่มีแต่เราจะไม่มีหนี้นะคะหรือบางคน มีปัญหาเรื่องเงินอยู่นะคะค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของ หนึ่งหรือสองเดือนตั้งแต่ปีใหม่หรือธันวามาแล้วนะคะราศีมีนค่อนข้างจะ ซีเรียสในเรื่องของการเงินแต่คุณก็ยังยังสามารถที่จะนะคะหมุนไปได้เรื่อยๆนะคะเอาอันนั้นมาหมุนอันนี้นะคะแต่ว่าช่วงมีนาคมนี้คุณจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะเพราะว่าเหมือนเงินร้อนนะคะหามาได้เท่าไหร่มันก็มีรายจ่ายออกไปหรือหามาเท่าไหร่ก็ไม่พอแต่ว่ามันก็จะดีในในจังหวะที่ว่ามันจะหามามาได้นั่นเองนะคะเหมือนมีสิ่งอะไรคอยคอยช่วยเหลือหรือบางคนอาจจะเป็นคนคนอื่นคอยช่วยเหลือหรือเรา ตัวเราเองนี่แหละนะคะคิดที่จะหาเงินนะคะในทิศทางเอ่อสองสามหรือรายได้เสริมอะไรเงี้ยมันจะช่วยเราได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะคะยังต้องโสดต่อไปเพราะมีเกณฑ์เหมือนกับคนที่มีคู่เข้ามาชอบนะคะหรือคนมีเจ้าของนั่นแหละนะคะเข้ามาชอบหรือเรานี่แหละอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วต้องระมัดระวังนะคะใจตัวเองด้วยนะคะจะไปเผลอรักคนที่มีเจ้าของแล้วในช่วงมีนาคมนี้นะคะคนโสดยังต้องโสดต่อไปนะคะคนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่นะคะมันจะเป็นในลักษณะของการ เข้ามาชอบเข้ามารักโดยเสน่หาหวังที่จะได้เรานั่นเองแต่มันไม่ใช่คู่แท้ในจังหวะเดือนมีนาคมนี้นะคะคนที่คบหากันอยู่นะคะบางคนอาจจะมีการจบนะคะเพื่อเริ่มต้นใหม่บางคนอาจจะมีการเลือกทางใดทางหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นกับอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะในลักษณะบางคนอาจจะคบซ้อนนะคะแต่ถ้าใครไม่มีปัญหาช่วงจังหวะนี้ก็ความรักก็ยังดีอยู่นะคะก็ถือว่า เออเหมือนกับบางคนอ่ะหลงผิดไปนะคะไปไปนอกใจคู่หรือคู่นอกใจเนี่ยก็จะกลับใจได้หวนกลับมานะคะเหมือนชั่งใจได้หรือมีมีเหมือนกับคิดได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วความรักของคุณถึงแม้ว่ามีปัญหาก็ยังไปต่อได้แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาก็ความรักก็ถือว่ายังยังไปได้เรื่อยๆนะคะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเนาะแต่ถ้าคนที่มีปัญหาเนี่ยจะเป็นในลักษณะของเอ่อทุกอย่างจะชัดเจนนะคะเลิกก็คือเลิกแต่มันมีการเลิกเพื่อจะเริ่มต้นใหม่นะคะไม่ได้เลิกแล้วเลิกเลยหรือบางคนอ่ะเพิ่งเลิกอ่ะนะคะเพิ่งเลิกมาเลิกจริงๆแหละนะคะตั้งแต่กุมภามีนาไม่ต้องเสียใจค่ะนะคะมีนามีนาจะเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีแต่ดูโดยรวมคุณจะได้เจอคู่ แท้เร็วๆนี้นั่นเองไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ก็อาจจะช่วงเมษาหรือพฤษภานะคะไม่ต้องเสียใจนานนะคะสำหรับคนที่เอ่อเหมือนกับความ เอ่อความรักไม่ชัดเจนอยู่สถานะที่คบเหมือนไม่คบหรือ เอ่อคุยกันแต่มันยังไม่เคยเจอกันโน่นนี่นั่นนะคะในช่วงของอีกหนึ่งหรือสองเดือนเนี่ยจะชัดเจนแล้วก็เป็นจังหวะที่ลงเอยได้ได้เจอคู่นั่นเองนะคะลองดูเนาะค่ะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วบ้างคู่ที่แต่งงานแล้วบ้างค่อนข้างจะปัญหาในเรื่องของเอ่อการเงินเข้ามาในเกี่ยวข้องนะคะจะทะเลาะกันในเรื่องของการเงินใช้จ่ายเงิน บางคนอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของการค่าใช้จ่ายในครอบครัวนี่แหละนะคะหรือเงินไม่พอจ่ายมันก็เลยทำให้การมีการ มีปากเสียงกันในเรื่องของเอ่อมาจากการเงินนะคะ เอ่อค่อนข้างจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะในช่วงจังหวะมีนาคมนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์นะคะแต่โดยรวมจะผ่านไปด้วยดีเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะคะมีเกณฑ์ได้โชคเข้ามานะคะแต่จะเป็นโชคทุกขลาภอันเนี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะคะอย่างเช่น บางคนอาจจะ โดนรถ ขับรถนะคะเกิดอุบัติเหตุชน ชนนะคะหรือหรืออาจจะเป็นในลักษณะของได้เงินประกันหรือเงินอะไรมานะคะแต่มันเป็นทุกขลาภของตัวเองนะคะได้เงินแบบฟุกๆได้เงินแบบ ต้องต้องสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปนะคะอย่างเช่นเหมือนกับได้ขายที่ดินขายบ้านขายรถอะไรเงี้ยแต่ได้เงินมาเป็นก้อนเพราะบางคนมีหนี้ที่ต้องจ่ายนะคะแล้วเงินไม่พอต้องขายทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะแต่โดยรวมคุณจะไปต่อได้ได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะบางคนได้ เริ่ม คบหาคนใหม่บางคนได้ ได้ งานใหม่นะคะหรือบางคนได้ไปอยู่ที่ใหม่ๆก็ได้หรือบางคนได้ ได้ในส่วนของลักษณะของการได้บ้านใหม่นะคะหรือได้ไปอยู่อีกที่ที่ใหม่นะคะก็ได้เช่นกันในช่วงมีนาคมนี้ถือว่าโดยรวมอยู่ในลักษณะของไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้โดดเด่นมากแต่มันจะ คลี่คลายนะคะหรือเปลี่ยนไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะจะเป็นของขวัญให้กับชาวราศีมีนนะคะถ้าคุณนะคะมีปัญหาเรื่องการเงินก็จะมีโชคลาภเข้ามาช่วยนะคะจะมีเกณฑ์ถูกหวยเรียงเบอร์ได้ในช่วงมีนาคมนี้นะคะ เลขนำโชคนะคะของคุณอาจจะเป็นเลขในฝันนะคะหรือเลขเก่าๆนะกลับมานะคะเลขนำโชคก็คือเลขสี่เลขหนึ่งนะคะสี่ หนึ่ง เก้าแล้วก็เจ็ดนะคะสี่ หนึ่ง เก้าแล้วก็เจ็ดนะคะเลขนำโชคเนาะสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของการปวดนะคะเหมือนคนโรคคนแก่นะคะปวดกล้ามเนื้อปวดขาปวดกระดูกปวดเอวปวด ในร่างกายนะคะเหมือนคน วัยชรานะคะแต่คุณอาจจะเป็นลักษณะคนคนที่ยังอายุน้อยอยู่แต่มันเหมือนลักษณะของปวดเอวปวดขานะคะหรือปวดกล้ามเนื้อปวดตามข้อปวดไหล่อะไรเงี้ยนะคะเป็นลักษณะของเหมือนเอ่อ ลักษณะคนยกของหนักหรือทำงานหนักนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้ก็ระมัดระวังกล้ามเนื้อเนาะ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการอยู่ดีๆนะคะ ข้อเท้าแพลงนะคะ ก็ได้เช่นกัน อันนี้ก็ระมัดระวัง อันนี้พูดไว้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ อย่าประมาทนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงมีนาคมนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ